ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ
7:35ของบวิรัต
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ มนรักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุงามาลัยเมืองใต้ใครเยือนเหมือนท่องวิมาน ล่องใต้ได้เป็นขวัญตา ท่องเที่ยวมารื่นรมสำราญ งามทั้งโคดเขาแนวไพรจับใจห้วยน้องคลองทานเกาะแก่งสถานอันวิไล โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดีสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีจึงสุขสดใส นครศรีธรรมราชอยากประกาศพระธรรมเกริกไกร กระบี่สุขสดใสฝากหัวใจให้พี่ไม้ปองโอ้พังงาคัดอุราให้พี่งงงันภูเก็ตเกาะสวรรค์วิลาวันหนึ่งไม่มีสองระนองน้องจ๋า เมื น้ำตาของพี่ตกนองเพราะต้องจากน้องจากระนองมาทั้งน้ำตาโอ้เมืองตรังเหมือนจะยังให้พี่ติดตรึง แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาโสพีตรึงตรา โอ้บางนารา มีวาสนา คงมา อีกที จากใต้จะไม่ขอเลือน เสน่ห์ติดเตือนชั่วเดือนและปี มนรักปากใต้ใจมันผูกพันเสมอชีวีตราบชั่วชีพนี้ จะไม่ลืม
ทีมไปทุกถิ่นบินทุกที่นะครับ วันนี้ก็สำเร็จสมประสงค์นะครับ วันที่ 4 มีนา 65 13 ล่มนะครับ take off จากปากบาลามาลงเกาะหลีเป๊ะ เรียบร้อยทุกล่มปลอดภัยครับ
ไปทุกถิ่นบินหลีเป๊ะไปทุกถิ่นบินหลีเป๊ะ